เคยไหมครับ ที่รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างฉุดรั้งเราไว้ ไม่ให้เราก้าวไปข้างหน้า เคยไหมครับ ที่เราตั้งคำถามกับตัวเองซ้ำๆว่าทำไมฉันยังไปไม่ถึงไหนสักที ผมเชื่อว่าทุกคนเคยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยในชีวิตประจำวัน หรือเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต เราทุกคนต่างเคยเผชิญกับความรู้สึกเหมือนมีกำแพงที่มองไม่เห็นขวางทางเราอยู่ และบ่อยครั้ง สิ่งที่เราทำก็คือ การมองหาเหตุผล เราเริ่มโทษสิ่งรอบข้าง โทษโชคชะตา โทษคนอื่น หรือแม้กระทั่งโทษตัวเองในแบบที่ไม่ได้สร้างสรรค์เลย เราสร้างข้ออ้างขึ้นมามากมาย เพื่ออธิบายกับตัวเองว่าทำไมเราถึงยังไม่ประสบความสำเร็จ ทำไมเราถึงยังไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง แต่ผมอยากจะบอกกับทุกคนในวันนี้ว่า ไอ้กำแพงที่เรามองไม่เห็นนั่นน่ะ แท้จริงแล้วมันไม่ได้อยู่ข้างนอกตัวเราเลยครับ มันอยู่ในความคิดของเราเอง มันคือเสียงเล็กๆ ที่คอยกระซิบว่า อย่าทำเลย มันยากเกินไป ทำไปก็ไม่ได้ผลหรอก รอให้พร้อมกว่านี้ก่อนเถอะ เสียงเหล่านั้นคือข้ออ้างที่เราสร้างขึ้นมาเอง ลองทบทวนดูสิครับ มีกี่ครั้งแล้วที่เรายอมแพ้ให้กับความกลัวที่จะล้มเหลว กี่ครั้งแล้วที่เราเลือกที่จะอยู่ใน comfort zone เพราะกลัวที่จะต้องเผชิญกับความไม่แน่นอน กี่ครั้งแล้วที่เราผลัดวันประกันพรุ่ง ทั้งๆที่รู้ว่าถ้าลงมือทำตั้งแต่วันนี้ ผลลัพธ์มันก็อาจจะแตกต่างไปแล้ว การหาข้ออ้างมันง่ายครับ มันเป็นกลไกป้องกันตัวเองของมนุษย์ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นโซ่ตรวนที่ล่ามเท้าของเราไว้ ไม่ให้เราไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ผมอยากจะถามทุกคนตรงๆว่า วันนี้คุณยังอยากจะจมอยู่กับข้ออ้างเหล่านั้นต่อไปอีกนานแค่ไหน คุณพอใจแล้วหรือกับชีวิตที่เป็นอยู่ ทั้งๆที่รู้ว่าคุณก็สามารถทำได้ดีกว่านี้ คุณมีความฝัน มีความปรารถนาอยู่ในใจ และทำไมถึงยังปล่อยให้มันเป็นแค่ฝันล่ะครับ บางคนอาจจะบอกว่า ก็สถานการณ์มันไม่เอื้ออำนวยนี่นา และบางคนก็อาจจะบอกว่า ฉันไม่มีต้นทุนเท่าคนอื่น ผมเข้าใจครับ โลกนี้ไม่ได้ยุติธรรมเสมอไป และแต่ละคนก็มีพื้นฐานชีวิตที่แตกต่างกัน แต่ผมเชื่ออย่างสุดใจเลยว่า ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมาก็ตาม คุณยังมีพลังอยู่ภายในตัว พลังที่จะเลือก คุณเลือกที่จะยอมจำนนต่ออุปสรรค หรือคุณเลือกที่จะลุกขึ้นสู้ คุณเลือกที่จะจมอยู่กับปัญหา หรือคุณเลือกที่จะมองหาวิธีแก้ไข คุณเลือกที่จะโทษโชคชะตา หรือคุณเลือกที่จะสร้างโอกาสด้วยตัวคุณเอง การเปลี่ยนแปลงมันไม่ง่ายครับ มันต้องใช้ความกล้า ความมุ่งมั่น และที่สำคัญที่สุดคือการลงมือทำ อย่ามัวแต่คิด อย่ามัวแต่วางแผนจนไม่ได้เริ่มสักที จำไว้ว่าแผนที่สมบูรณ์แบบที่สุด ก็ยังสู้การลงมือทำแบบไม่สมบูรณ์ไม่ได้ ผมไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องประสบความสำเร็จในชั่วข้ามคืน ผมไม่ได้บอกว่าหนทางข้างหน้าจะราบรื่นเสมอไป มันอาจจะมีล้ม มีพลาด มีท้อแท้บ้าง แต่สิ่งที่สำคัญคือ คุณต้องลุกขึ้นทุกครั้งที่คุณล้ม คุณต้องเรียนรู้จากความผิดพลาด และคุณต้องก้าวต่อไป แม้ว่ามันจะยากเย็นแค่ไหนก็ตาม มองไปรอบๆตัวคุณสิครับ ดูคนที่เขาประสบความสำเร็จ พวกเขาไม่ได้มีอะไรพิเศษไปกว่าเราหรอกครับ แต่สิ่งที่แตกต่างคือ ทัศนคติและการกระทำของพวกเขา พวกเขาไม่ยอมให้ข้ออ้างมาหยุดยั้งพวกเขา พวกเขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย และพวกเขาไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาตัวเอง วันนี้ผมอยากจะเชิญชวนทุกคน เชิญชวนให้คุณเลิกหาข้ออ้างให้กับตัวเอง เชิญชวนให้คุณหยุดสงสารตัวเอง แล้วหันมาลงมือทำเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิต เชิญชวนให้คุณปลดปล่อยพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณออกมา ความสำเร็จมันไม่ได้รอให้คุณพร้อมหรอกครับ คุณต่างหากที่จะต้องสร้างความพร้อมนั้นขึ้นมาด้วยตัวคุณเอง โอกาสมันไม่ได้วิ่งเข้ามาหาคุณหรอกครับ คุณต่างหากที่จะต้องวิ่งเข้าไปคว้ามันไว้เอง ความฝันมันจะไม่เป็นจริง ถ้าคุณยังคงนอนหลับอยู่ นี่คือเวลาของคุณครับ เวลาที่จะลุกขึ้นสู้ เวลาที่จะเปลี่ยนแปลง เวลาที่จะสร้างชีวิตในแบบที่คุณต้องการ อย่ารอให้วันพรุ่งนี้มาถึง เพราะบางทีวันพรุ่งนี้อาจจะไม่มีอยู่จริง จงลงมือทำตั้งแต่วันนี้ จงก้าวไปข้างหน้า แม้ว่ามันจะยากลำบาก จงเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวคุณเอง และจงจำไว้ว่า ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณยังไม่ยอมแพ้